เอ้าหายไปแล้ว อ๋ออ๋อโอเค เราไม่มีที่ทุบ <laughs> ไม่มีที่ทุบทั้งคู่เลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Minecraft ในมินิเกมสงครามเตียงหรือ BedWars นั่นเอง วันนี้กลับมาในการ สี่ วี สี่ เนาะน้ำเงินกับแดง ซึ่งผมอยู่ฝ่าย สีแดง ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะชนะไหมเนาะ ครั้งแรกที่เราเคยเล่นไปก็เราแพ้ยับไปมาก แลกดาบ เอ่อ ไม้ยังไม่พอเนาะ ขอทองอีกสองอันดิเพื่อน เพื่อนเราต่อไปนู่นละ ทอยอันหนึ่ง โอเค ผมก็คุมเตียงก่อนเนาะ โอ้ โอเคเพื่อน <laughs> เอาไปเลย <laughs> ไปโอ้โห ปกป้อง ปกป้องเตียง ปกป้องเตียง อ้า เอ่อ น่าจะกันได้อยู่นะ ใช่ไหม บ้าน บ้านผมสี สีแดง ถ้าอยู่เพื่อนรีบกันเร็ว มันมาแล้ว โอเค เอ้ย มันล่อ โอเค ตัวหนึ่ง เอ้า หายไปแล้ว อ๋ออ๋อโอเค เราไม่มีที่ทุบ <laughs> ไม่มีที่ทุบทั้งคู่เลย ก็มาเอาเอมเมอรัลด์ไปที่บ้านก่อนเนาะ ตั้งเม็ดหนึ่งหน่อย ฝั่งนู้นเขากันบ้านดีกว่าฝั่งเราเยอะเลย ฮึบ สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียด ฝั่งนู้นยังไม่บุกมาเนาะ เดี๋ยวเอาที่ขุดหน่อย มาแล้ว เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ใจเย็น <laughs> โห รู้สึกเล่นครั้งนี้จะเดือดมากนะ เราเป็นคนบุกมั่ง อ้า คนบุกยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ แย่ละ อึ แย่แล้วทุกคน ผมตาย ผมกันไม่อยู่ โอ้ บ้านผมแตกแล้ว แกจะไปไหน แกพังบ้านฉัน แกก็จะหนีไปกันเหรอ ไอ้ฝั่งนู้นก็แตกเหมือนกัน อ้าว เหลือตัวเดียวอ่ะทุกคน จบแล้ว เย้ ก็เป็นเกมที่ดีนะ วันนี้สนุกมากเลย ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะครับ ก็มินิเกมนี้ก็เป็นมินิเกมสงครามเตียงเนาะ แล้วเจอกันใน อี พี หน้า บ๊ายบาย